เอ็ม สี่ แต่งแล้วยิงดีมากเลย เต็ม
พี่ยังต้องอดทนเก็บของแต่ง
โหครับ
โอ้
บ้านบ้าน
โอ้ เออนั่นไง
บ้านชั้นสองมัน
ซ้าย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  โอ้นอนไอ้เหี้ย
บ้านบ้าน ใช่ปะวะ ใช่
แม่ง
โคตรเยอะเลย
เกินไป ชื่อครับ กลางแจ้ง
โอ้โหเวนมิสเตอร์ซัน เอออยู่ในห้องไอ้ตรงห้องโถงใหญ่ๆ ผมจะเรียกมันว่าตรงข้ามห้องนอนแล้วกันนะ ห้องอาหารห้องอาหาร
กลางตรงกลาง
เป้าเบี้ยวไอ้สัตว์ มันแบบ มีคอยออกข้าง มีคอยออกข้างแล้วแม่งแบบยิงยาก มันวิ่งไปทางซ้ายมือ
ไอ้ทางฝั่งหน้าห้องอาหารหน้าห้องครัวเยอะมาก
ไม่ตาย
ข้างในนี่มีอ่ะ พี่อมใช้ปืน แอล เอ็ม เอส ใช่ไหม
ใช่ ที่ Battle Rifle
ยิงหัวนัดเดียวตาย
ราคาราคา
ราคาราคา
ไม่ไอ้เหี้ยเล่นยากว่ะโอ้นัดเดียวนี่รู้เรื่องเลย เข้าหัวนัดเดียวรู้เรื่องโอ้ย
หัวนัดเดียวรู้เรื่องนะ
โป๊ะ
ไม่ยังสับแบบไม่ได้เดี๋ยวก่อน
อืมมันยังมันยังแบบค่อยๆเล่นต่อ
นี่มี
โอเค ก็มาถึง loadout อันดับหนึ่งของผมก่อนเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ FSS Hurricane นะครับ เป็น variant ที่มาจาก M โฟร์ นะครับ โดยอันนี้ถูกดัดแปลงให้มันเป็น Submachine Gun นะครับ ซึ่งปืนนี้จะช่วยในเรื่องของความคล่องตัวนะครับ แล้วก็เรื่องของพวก Sprint to Fire ทำให้เราเล็งศัตรูได้ไวขึ้น แล้วก็เรื่องของความนิ่งนะครับ ที่ผมแต่งมาเพื่อการนี้นะครับ ตัวตัว gunsmith เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยบาเรลตัวนี้นะครับ FSS Cannonade สิบหก นิ้วบาเรลนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของ damage range ทำให้มันยิงไกลนั่นเอง แล้วก็ hip fire แล้วก็เรื่องของ bullet velocity แต่เราจะเราจะเสียในเรื่องของ aim down sight กับ hip เอ่อ hip recoil control ไป ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญมากนัก อ่าอาจจะ base จากสไตล์การเล่นของผมเองด้วยที่ผมจะเล่นแบบแนวแบบ defensive หน่อยๆนะครับ ฉะนั้นผมก็อาจจะไม่ได้ต้องการให้มันเล็งเร็วมาก แล้วก็ด้วยความที่ตัวปืนเนี่ยมันเป็น submachine gun อยู่แล้ว มันก็จะมี เอ ดี เอส ที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ เมื่อเทียบกับปืนประเภทอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น muzzle นะครับช่วยในเรื่องของตัว recoil control นะครับ ทั้งแนวแนวตั้งและแนวนอน ต่อมาก็จะเป็น under barrel ก็เหมือนกันนะครับ ช่วยในเรื่องของการ kick control นะครับ ส่วนใหญ่อันเนี้ยผมจะใช้กับทุกปืนเลย แล้วก็จะเป็นส่วนของตัว Demon เอ่อ Demo Fade Pro Stock นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ Recoil Control เช่นกันนะครับ ด้วยความที่ปืนนี้มันเป็น Submachine Gun ผมต้องการให้มันยิงได้ทุกระยะ ผมก็เลยพยายามใส่ของที่มันเพิ่มลดเอ่อ control และที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยที่ที่ทำให้เรา sprint to fire ได้ไวขึ้นเนี่ยก็คือเวลาเราวิ่งวิ่งอยู่แล้วเราเจอศัตรูเราสามารถที่จะหยุดมายกปืนยิงได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะใส่ไอ้เจ้าตัว grip เนี้ยลงไปในเกือบทุกปืนเลย เพื่อที่จะทำให้ตัวปืนนั้นอ่ะมันสามารถเอ่อคล่องมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิงศัตรูได้ไวมากขึ้น เวลาเราจะเอะกับศัตรูอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งทั้ง ห้า ชิ้นของปืน FSS Hurricane นะครับ <coughs> ต่อมาเอ่อ secondary ผมจะใช้ตัว Pillar นะครับ ก็คือเอาไว้ยิง ยู เอ วี สมมติว่าเกิดศัตรูเนี่ยมันมันวิ่งไวกว่าเรา มันได้ ยู เอ วี ก่อนเราเนี่ย เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะตัดโอกาสโดยการยิง ยู เอ วี ของศัตรูนั่นเองนะครับ ตัว Tactical ผมใช้ Medical Siren นะครับ เวลาที่ผมบู๊อยู่แล้วผมต้องการจะพัก และเพื่อที่จะวิ่งต่อเนี่ย ผมก็จะใช้ Medical Siren เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผมสามารถมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ไปต่อได้ไวขึ้น แทนที่จะนั่งรอมันฟื้นเลือดขึ้นมานะครับ แต่จริงๆ บางท่านก็อาจจะใช้ตัว perk ที่เป็น Quick Fix ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ระเบิดผมถนัดใช้ Semtex นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานั่ง cook มัน นั่ง cook คือกดค้าง รอให้มันระเบิดแล้วค่อยปา ก็คือปาไปเลย แล้วเราก็ <coughs> หวังผลได้เลย ในส่วนของ Field Upgrade นะครับ ผมใช้ Dead Silence นะครับ เวลาที่เราจะบู๊เนี่ย เราก็ต้องกด Dead Silence เพื่อเข้าไป ไม่งั้นศัตรูก็จะได้ยินเสียงเท้าแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะพวกโปรเนี่ยก็จะชอบใช้ตัวนี้กันนะครับ มาในส่วนของ Perk ผมจะเลือก Base Perk ที่เป็น อี โอ ดี แล้วก็ Tracker นะครับ Tracker จะช่วยให้ผมสามารถ track รอยเท้าของศัตรูได้ สมมติว่าผมเจอศัตรูจากด้านหลัง ผมกำลังจะวิ่งไปหามัน จะวิ่งไปมีดมันเงี้ย บางทีมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ผมก็ไม่ทราบหรอกนะครับ แต่ถ้ามันมีรอยเท้าตรงเนี้ย มันก็ช่วยให้ผมสามารถ track ศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยก็ช่วยให้ผมแบบรู้ว่าผมควรจะเข้าหรือควรจะรอนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวเนี้ย perk ตัวเนี้ยมันช่วยเวลาที่เพื่อนเราหรือเรายิงศัตรูตายมันจะเป็นกะโหลกสีแดง นั่นคือหมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าศัตรูตายแล้ว เราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งไปเช็คให้เสียเวลานะครับ ส่วน อี โอ ดี ก็แน่นอนเกมนี้มีระเบิดใช้ระเบิดกันเยอะแยะนะครับ เราก็ต้องเอามาใช้การป้องกันระเบิด รวมไปถึงพวก Rocket Launcher ต่างๆด้วยนะครับ Bonus Perk นะครับ อันนี้ผมใช้โฟกัสนะครับ ก็คือเวลาผมโดนยิงเนี่ย มันจะทำให้มันดุ้งน้อยลง มันก็จะทำให้ผมสามารถ track ศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะครับ บางคนก็อาจจะใช้ Quick Fix นะครับ บางคนก็อาจจะใช้ Reload ไว อันนี้ผมมองว่าแล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่ได้สำคัญมาก ถ้าอยากจะไปต่อได้ไวก็ Reload ไว ถ้าอยากจะแบบ ฟื้นเลือดไวหลังยิงศัตรูตายก็ใช้ Quick Fix อีกตัวหนึ่งได้นะครับ ส่วนต่อมา Ultimate Perk แน่นอนอยู่แล้ว Ghost เอาไว้กัน ยู เอ วี นะครับ พอเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะปลดล็อก Ultimate Perk มาได้ และเราก็จะสามารถใช้ Ghost ได้ เวลาศัตรูใช้ ยู เอ วี เนี่ย เราก็จะไม่มีปัญหาละนะครับ ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยผมก็จะใช้เหมือนกัน จะต่างกันแค่อาวุธนะครับ อ่ะเรามาดู loadout อันดับสองที่ผมชอบใช้ก็คือ เอ็ม โฟร์ นั่นเองนะครับ ซึ่ง เอ็ม โฟร์ เนี่ยเหมาะกับสำหรับด่านที่มีระยะทางระยะเล็งไกลนะครับ เอาไว้ยิงไกล อย่างเช่นด่านอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นเหมือนสตูดิโออะไรสักอย่างครับด่านนั้นไกลไกลอยู่ ก็ผมก็จะหยิบ เอ็ม โฟร์ มาใช้ในการวิ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ loadout อันดับสองที่ผมชอบใช้นะครับ ซึ่งตัว perk เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ <coughs> ก็จะต่างจริงๆเหมือนกันเลยแหละ ตรงนี้ผมก็จะใช้ อี โอ ดี กันระเบิดนู่นนี่นั่น โอเค ส่วนต่อมาอันนี้จะต่างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอส เอ็ม จี ผมจะชอบใช้ mp5 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าคลาสเนี้ยมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ เพราะว่าเออมันเป็น shotgun แต่ว่าเหมือนผมทำเป็นเห็นเขา bug กันนะนะ เออเพราะว่าปกติแล้วปืนเนี้ยมันมันล็อกไว้นะครับ คราวนี้ก็ไปดู YouTube มานะครับ Exclusive Ace เขาก็สอนให้ให้ปลดวิธีปลดให้เอาตัวนี้มาใช้ได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเสีย perk ตัวหนึ่งไปก็คือต้องใช้เป็น Overkill แทน แต่จริงๆผมก็มองว่า shotgun ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เวลาที่เรากระสุนหมดเราเราก็ชัก shotgun ขึ้นมาใช้นะครับ ส่วนของแต่ง ของแต่งผมจะใช้เป็น F TAC M Sub สิบสอง นิ้ว Barrel นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ Bullet Velocity แล้วก็ Recoil Control หลักๆที่ผมต้องการ แล้วก็เรื่องของ Damage Range ด้วยนะครับ ผมต้องการทำให้ เอส เอ็ม จี เนี่ยมันมีระยะยิงที่ดีขึ้น ผมก็จะเลือกตัวนี้ แล้วก็ Muzzle ก็จะเป็น Lock Shot เค ที แปดสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ Recoil Control ทั้งด้านบนและก็ด้านข้าง Horizontal Vertical นะครับ แลกมากับ Aiming Stability แล้วก็ Aim Down Sight นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นการแลกที่ดีนะครับ ส่วนเอ่อ Under Barrel ผมเลือกเป็น วี เอ็กซ์ Pineapple Word Grip เหมือนกันนะครับ Rear Grip ผมต้องการ Sprint เอ่อผมต้องการในเรื่องของ Flinch Resistance นะครับ ช่วยในเรื่องของเวลาเราโดนยิงแล้วมันดุ้ง ให้มันดุ้งน้อยลงนะครับ แล้วก็ magazine นะครับ ด้วยความที่ mp5 เนี่ย reload ค่อนข้างช้า ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ ตัวกระสุนเยอะๆไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้แม็กหนึ่งมันสามารถยิงได้อย่างน้อยตัวสอง สองตัว สามตัวอะไรอย่างนี้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำ สำหรับตัว สามอันดับ loadout ที่ผมชอบใช้มากที่สุดนะครับ